ตำนานเจ้าพ่อตะวันออกตอนที่สี่ เกียรติประวัติกำนันเป๊าะผู้พัฒนาบางแสน ประโยคนี้เป็นคำพูดของเจ้าพ่ออ่างศิลากำนันประยูรสิทธิโชติประธานอบต.เสม็ดเมืองชลบุรี ซึ่งคุยกับลูกหลานกลุ่มเครือญาติเหมือนกับจะตอกย้ำการหายตัวของนายประยุทธ์หรือยุทธเป๋สิทธิโชติกับเสือเนียนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหมือนกับจะเป็นลางร้ายบอกเหตุถึงวิบากกรรมของเจ้าพ่อใหญ่แห่งภาคตะวันออก ซึ่งเป็นหัวคะแนนใหญ่ของพรรคชาติไทยที่มีชื่อเสียง ความสำคัญทั้งการเมืองระดับชาติและท้องถิ่นโดยมันกำลังตามไล่หลังมาตามกฎแห่งกรรม ก่อนหน้านั้นทางราชการตำรวจได้ส่งนายตำรวจมือปราบตงฉิน เข้ามาในพื้นที่ภาคตะวันออกหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจโทสรรเพชรธรรมาธิกุล มารับตำแหน่งผู้บัญชาการภูธรภาคสอง และพลตำรวจตรีเสรีเตมียเวทปัจจุบันครองยศพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทจเรตำรวจแห่งชาติ ตอนนั้นมารับตำแหน่งผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีเพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง พลตำรวจตรีเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทผู้บังคับการภูธรชลบุรียศและตำแหน่งขณะนั้น เป็นนายตำรวจคนแรกครับที่กล้าจับกุมกำนันเป๊าะหรือสมชายคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุขขณะนั้นยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองข้อหาคือทุจริตในการซื้อที่ดินทิ้งขยะเมืองพัทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีผู้ต้องหารวมทั้งหมด สิบหก คนซึ่งคดีนี้ได้ต่อสู้กันมายืดเยื้อถึง สิบสอง ปี โดยศาลสั่งจำคุกกำนันเป๊าะ ห้า ปี สี่ เดือนและทางปปช.ได้นำไปสู่การยึดทรัพย์ของกำนันเป๊าะหรือสมชายคุณปลื้มรวม สามสิบ ล้านบาทในเวลาเพื่อให้ท่านผู้อ่านเข้าใจถึงคดีนี้จึงขอนำมาประกอบเป็นข้อมูลการทุจริตจัดซื้อที่ดินทิ้งขยะเมืองพัทยาหรือเขาไม้แก้วนี้ตกเป็นข่าวโด่งดังทั่วประเทศเลยนะครับท่านผู้ฟัง เมื่อพลตำรวจตรีเสรีเตมีเวทผู้บังคับการภูธรชลบุรีนายตำรวจคนดังเจ้าของฉายาวีรบุรุษนาแก ถูกส่งตัวเข้าไปรับตำแหน่งในพื้นที่เพื่อปราบปรามอิทธิพลและมือปืนรับจ้างได้ประกาศให้ชลบุรีเป็นเมืองปลอดอิทธิพล จนแทบจะเรียกได้ว่าโจรผู้ร้ายหากินแทบไม่ได้เลยในพื้นที่ทีเดียวข่าวใหญ่ทำให้ตกตะลึงไปทั่วทั้งวงการก็คือการจับกุมกำนันเป๊าะนะครับท่านผู้ฟังผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคตะวันออกถูกจับกุมพร้อมกับพรรคพวกรวมสิบหกคนเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาและส่งสำนวนการสอบสวนให้อัยการจังหวัดชลบุรีมีคำสั่งฟ้องกำนันเป๊าะกับพวกรวมห้าคนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยนายสุชาติไตรประสิทธิ์ อัยการสูงสุดนะครับเป็นผู้ชี้ขาดวินิจฉัยสั่งอัยการจังหวัดฟ้องตามความผิดพลตำรวจตรีเสรีกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ผมไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอกคนพวกนี้ไม่ได้อยู่ในสายตา เมื่อทำผิดก็ต้องจับดำเนินคดีไม่ละเว้น อดีตผู้บังคับการภูธรชลบุรีกล่าวว่าเป็นที่น่าสังเกต คดีต่างๆเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เมื่อไปถึงตำรวจกับอัยการก็รู้กัน มักจะไม่สั่งฟ้องหรือทำอะไรไม่ได้เลย ผมไม่อยากพูดว่าเพราะอะไรแต่สำหรับผมแล้วยอมไม่ได้เมื่อพยานหลักฐานแน่นต้องชี้แจงให้ได้ว่าไม่ฟ้องเพราะอะไร เรื่องคดีทุจริตเขาไม้แก้วเมืองพัทยาผมจะตามให้ถึงที่สุดถึงขั้นยึดทรัพย์คำกล่าวของพลตำรวจตรีเสรีในขณะนั้น คดีทุจริตจัดซื้อที่ดินทิ้งขยะเมืองพัทยาเขาไม้แก้วนี้นะครับท่านผู้ฟังโจทก์ฟ้องว่า จำเลยทั้งห้าคนอันประกอบด้วยกำนันเป๊าะหรือสมชายคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุข เป็นจำเลยที่หนึ่งนายศิวดลหรือดำสุคนธศิลป์เป็นจำเลยที่สองนายวินัยสมทรัพย์เป็นจำเลยที่สามนายวิริยะบุญกุลเป็นจำเลยที่สี่ นายประเสริฐผู้พงศ์เป็นจำเลยที่ห้ารายละเอียดมีความว่าระหว่างวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จำเลยทั้งห้ากับปลัดเมืองพัทยานายวิทยาคุณานุกรกุลและพวกอีกคนกระทำความผิดโดยจำเลยที่สี่เป็นหัวหน้างานนิติกรรมลำดับหกจำเลยที่ห้าเป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี ได้รับการแต่งตั้งจากนายวิทยาให้เป็นกรรมการจัดซื้อที่ดินและตรวจรับที่ดินทิ้งขยะเมืองพัทยา มูลค่า เก้าสิบสามจุดห้า ล้านบาท ในคำฟ้องระบุว่าจำเลยรู้อยู่แล้วว่าที่ดินนสสามกเลขที่หนึ่งสองหนึ่งแปดตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบไร่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบางละมุงซึ่งกรมป่าไม้ได้เคยออกเขตแนวป่าสงวนแล้วก็รู้อยู่แล้วว่านายพีระหรือเฉลียงสินรัตน์ ซึ่งยังไม่ได้ตัวมาฟ้องซื้อมาจากบริษัท เค ไอ ที ไอ Corporation จำกัดในราคาไร่ละ ห้าหมื่น บาท แต่จำเลยที่ สี่ถึงห้า กับนายวิทยาก็ยังบังอาจร่วมกันดำเนินการให้เมืองพัทยารับซื้อที่ดินแปลงดังกล่าวจากนายพีระหรือเฉลียว ในราคาไร่ละ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาท รวม หนึ่งร้อยสี่ ไร่เป็นเงินทั้งสิ้น เก้าสิบสามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ซึ่งสูงเกินจริงทำให้รัฐเสียหาย ส่วนจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม และนายพีระได้บังอาจร่วมกันสนับสนุนช่วยเหลือให้จำเลยที่ สี่ถึงห้า และนายวิทยากระทำผิดในการจัดซื้อตรวจรับและรับโอนที่ดิน โดยจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ได้ร่วมกันดำเนินการให้นายพีระ ไปติดต่อขอซื้อที่ดินจากบริษัท เค ไอ ที ไอ Corporation จำกัด จำเลยที่สองเป็นนายหน้าและรับมอบอำนาจจากบริษัทเป็นผู้ขายที่ดินให้กับนายพีระและจำเลยทั้งห้ายังดำเนินการให้ราษฎรบริเวณใกล้เคียงไปจดทะเบียนทำสัญญาซื้อขายที่ดินในราคาเกินความเป็นจริง นอกจากนี้จำเลยยังได้ร่วมกันใช้จ้างวานหรือยุยงส่งเสริมให้ราษฎรที่มีที่ดินอยู่บริเวณใกล้เคียงหลายรายซื้อขายกันหลอกๆโดยมิได้ชำระราคากัน โดยจำเลยช่วยออกค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมในการโอนทั้งหมด การกระทำของจำเลยก็เพื่อนำไปใช้เป็นหลักฐานแสดงว่าที่ดินบริเวณใกล้เคียงดังกล่าว มีราคาสูงใกล้เคียงกับที่ดินจำเลย หนึ่งถึงสาม จะเสนอขายให้กับเมืองพัทยาและยังได้ร่วมกันให้นายวิทยานำหลักฐานดังกล่าวนะครับมาประกอบกันจัดซื้อที่ดินในราคาสูงเกินความเป็นจริงจนสำเร็จคำร้องยังระบุอีกว่าจำเลยที่หนึ่งนายสมชายคุณปลื้มยังได้บังอาจขอให้หรือรับว่าจะให้เงินห้าล้านบาทแก่นายวิทยา เพื่อจูงใจให้กระทำผิดอันมิชอบด้วยหน้าที่ในการรับซื้อที่ดินดังกล่าว โดยพนักงานสอบสวนยึดเช็คธนาคารกรุงเทพสาขาหนองมนสองฉบับรวม สามล้านห้าแสนบาทและเช็คธนาคารกรุงเทพพาณิชการจำกัดสาขาหนองมนอีกสามฉบับ รวม สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทอันเป็นทรัพย์ที่จำเลยทั้งห้ากับนายวิทยาร่วมกันใช้ในการกระทำความผิดตามฟ้องศาลพิเคราะห์แล้วพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งถึงสามมีความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานฐานสนับสนุนให้เจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตฐานใช้ให้ผู้อื่นแจ้งข้อความอันเป็นเท็จพิพากษาให้จำคุกจำเลยที่หนึ่งถึงสามกำหนดไว้คนละห้าปีสี่เดือนริบของกลางทั้งหมดจำเลยที่สี่มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริต ให้จำคุกกำหนดห้าปีและยกฟ้องจำเลยที่ห้าแทบจะไม่มีใครเชื่อว่ากำนันเป๊าะจะได้รับบทลงโทษอย่างหนักถึงขั้นติดคุกห้าปีสี่เดือนจึงให้ทนายความยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวันและยังเชื่อว่าจะหลุดพ้นคดี ซึ่งตั้งแต่ศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามคำสั่งศาลชั้นต้นและได้ยื่นฎีกาอันเป็นความหวังสุดท้ายของเจ้าพ่อตะวันออก ซึ่งนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำนันเป๊าะหรือนายสมชายคุณปลื้ม อายุขณะนั้น หกสิบเก้า ปีขณะที่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุขเมืองชลบุรี และพวกถูกฟ้องตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง สนับสนุนให้เจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งทุจริตและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ คือมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโทษหนักตามมาตรา เก้าสิบ นายวินัยสมทรัพย์อายุ หกสิบสาม ปี จำเลยที่ สาม จำคุก สาม ปี สี่ เดือน นายวิริยะบุญกุลอายุ ห้าสิบ ปี จำเลยที่ สี่ จำคุก สาม ปี ทั้งหมดอยู่ในระหว่างประกันตัวสู้คดีจนถึงขั้นศาลฎีกาเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีและภาคอื่นๆเนื่องจาก วันนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกานั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำนันเป๊าะเหมือนจะรู้ชะตากรรมตัวเองได้ดีจึงให้ทนายความขอเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยประชาชนไปรอฟังข่าวที่ศาลจังหวัดชลบุรีแน่นขนาดเลยนะครับท่านผู้ฟังราวกับมีงานมหกรรมอย่างไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ พลตำรวจโทจงรักจุฑานนท์ผู้บัญชาการภูธรภาคสองในขณะนั้นบอกว่า ถ้าถึงกำหนดเมื่อไม่มาก็ต้องจับ เพราะกำนันเป๊าะมีคดีฆ่ากำนันยูนหรือนายประยูรสิทธิโชติ ซึ่งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาตัดสินไปแล้ว จำคุก ยี่สิบห้า ปียังอยู่ในชั้นศาลฎีกา ขณะเดียวกันเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษก เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้นำเอกสารเจ็ดแฟ้มรวม สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แผ่น มาเสนอให้อธิบดีอัยการฝ่ายคดีพิเศษอายัดทรัพย์สินของกำนันเป๊าะจำนวน สามสิบ ล้านบาท ในว่าเป็นเกมกดดันให้เข้าร่วมพรรคไทยรักไทยนะครับ เงินในบัญชีเงินฝากสามสิบล้านบาทนั้นเป็นของกำนันเป๊าะและนางสตินคุณปลื้มภรรยากับนางสาวจิลาพรคุณปลื้มบุตรสาวรวมสามบัญชี ซึ่งปปงตรวจสอบพบความผิดปกติเมื่อเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินของกำนันเป๊าะตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับการทุจริตซื้อที่ดินเขาไม้แก้วทิ้งขยะเมืองพัทยา เก้าสิบสาม ล้านบาทเศษนั้น ทำให้กำนันเป๊าะนำทีมผู้สมัครสสในพื้นที่จังหวัดชลบุรี แปด คนมาเข้ากับพรรคไทยรักไทยการยึดทรัพย์กำนันเป๊าะตามกฎหมายฟอกเงินนั้นการตรวจสอบได้กระทำผิดจริงก็ต้องยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งเพื่อยึดทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ต้องว่ากันอีกยาวหลายปีเพราะเป็นเกมการเมือง กำนันเป๊าะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุกแล้วแม้คดีไม่ถึงที่สุดแต่ก็ถือว่าไม่ชอบธรรมไปแล้วนะครับท่านผู้ฟัง ในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองในท้องถิ่น คือสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขอีกสมัยติดต่อกัน โดยไม่มีคู่ลงแข่งขันเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงถือว่าขาดคุณสมบัติและไม่สุจริตการเลือกตั้งแบบไม่มีคู่แข่งทั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลได้รับการเลือกเข้าไปแบบยกทีมแต่เมื่อศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุก ตำแหน่งนายกเทศมนตรีก็ต้องว่างลงและต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งต้องใช้งบประมาณในการเลือกตั้งใหม่จึงควรจะต้องมีคนรับผิดชอบโดยเฉพาะกกต.เขตพื้นที่ที่รับสมัคร ก็ทั้งทั้งที่รู้ว่ากำนันเป๊าะนั้นขาดคุณสมบัติเพราะเป็นบุคคลต้องคำพิพากษาจำคุก แม้ว่าคดีจะยังไม่ถึงที่สุดก็ตาม แต่สำหรับชาวเมืองชลบุรีแล้วนะครับกำนันเป๊าะคือพ่อพระในหัวใจของผู้คน ดังนั้นผมในฐานะเป็นผู้สื่อข่าวที่เคยสัมผัส กำนันเป๊าะด้วยตนเองและเคยให้นักข่าวในสังกัด บก.พัทยาสวิตผู้สื่อข่าวมติชนและหนึ่งเก้าหนึ่งเบื้องหลังข่าวซึ่งถูกตำรวจมาเฟียยิงตายเพราะเข้าไปขัดขวางผลประโยชน์และตีแผ่พฤติกรรมของตำรวจบางคนที่หากินอยู่ในเมืองพัทยา ผู้ต้องหาเป็นตำรวจชั้นประทวน จึงขอรวบรวมการสัมภาษณ์กำนันเป๊าะหรือสมชายคุณปลื้มมาบันทึกไว้ชื่อของกำนันเป๊าะวัยหกสิบเก้าปีแต่ยังแข็งแรงคล่องตัวดุจหนุ่มๆมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายมาว่าไม่ว่าใครจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อตะวันออกหรือกำนันคนดังหรือนายกเมืองแสนสุข บางคนเขาก็เรียกเจ้าพ่อหนองมนนะครับหรือเจ้าพ่อบางแสน ดูเหมือนตำนานกำนันเป๊าะหรือฉายาเจ้าพ่อใหญ่แห่งภาคตะวันออกไม่เคยถือสาหรือไม่พอใจดุด่าฟ้องร้องไม่เคยมีในสมองเพราะใครจะเรียกอย่างไรเป็นความพอใจของแต่ละคน ห้ามไม่ได้จะให้เป็นท่านนายกก็ได้หรือจะเป็นเจ้าพ่อก็ดีรับได้ทั้งนั้นกำนันเป๊าะนี่เป็นคนมีเสน่ห์คุยสนุกว่ากันว่าความใจกว้างและเป็นคนสนุกยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาทำให้มีผู้หญิงอยู่ถึงสี่คนที่รู้ๆในเมืองชล ตามประวัติกำนันเป๊าะเกิดเมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบ นับอายุในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ประมาณหกสิบเก้าปี ถ้าเทียบหุ่นกับพระเอกสมบัติเมธานีกำนันเป๊าะคือพระเอกตัวจริงทั้งอายุมากกว่าแต่ร่างกายหนุ่มกว่าและมีสถานะเป็นถึงเจ้าพ่อเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านในตลาดหนองมนอำเภอเมืองชลบุรีตั้งแต่เป็นป่าเขาลำเนาไพรใกล้ชายทะเล พ่อชื่อชาญชัยแม่ชื่อท้วมคุณปลื้มเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มีพี่น้องแปดคน นายสมชายเป็นบุตรคนที่สองเริ่มใช้ชีวิตเป็นนักสู้ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี เริ่มตั้งแต่ออกติดตามคณะลิเกขับรถสองแถวออกเรือประมงในทะเลตะวันออก ด้วยความเป็นนักสู้เลือดน้ำเค็มแห่งเมืองชล จึงได้รู้จักกับเจ้าของเรือประมงนักธุรกิจชาวกัมพูชาและจุดหักเหของชีวิต เมื่อโตเป็นหนุ่มฉกรรจ์เต็มที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ความเป็นหนุ่มใจถึงของนายสมชายเป็นที่ชอบใจเจ้าของเรือประมงหาปลา ซึ่งได้รับสัมปทานในน่านน้ำกัมพูชา สิบห้า ลำ จึงถูกเรียกตัวไปคุมการทำงานโดยได้ค่าหัวคิว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเรือทั้งหมด ทำให้เริ่มเป็นที่รู้จักของคนงานและชาวเรือ เมื่อมีชื่อเสียงขึ้นเงินทองก็ไหลมาใครเดือดร้อนก็ขอให้พี่เป๊าะช่วย ยิ่งทำให้บารมีแผ่ขยายออกไป และด้วยความรูปหล่อแบบนักเลงปากหวาน ลูกชายผู้ใหญ่บ้านหนองมนก็ได้พบรักกับลูกสาวเจ้าของโป๊ะเรือปลาที่บริเวณโลงโป๊ะศรีราชาชื่อสตีลคุณพึ่ง ซึ่งเป็นคู่ชีวิตคือนางสติลคุณปลื้มมารดาตัวอย่างแม่รัฐมนตรีและสสชลบุรีหลายคนในปัจจุบัน จากนั้นก็หันมาประกอบอาชีพในท่าเรืออำเภอศรีราชาโดยเป็นทั้งเจ้าของโป๊ะและมีเรือประมงหลายลำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่งงานมาได้เจ็ดปีจึงได้รับเลือกเป็นกำนันตำบลแสนสุขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยบารมีของบิดาเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าบางแสนขณะนั้นเป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาค้างในวันหยุดแต่ยังไม่ได้รับการพัฒนานะครับท่านผู้ฟัง ขณะที่ชายหาดพัทยากับหาดจอมเทียนกำลังบูมเติบโตขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นน้ำมันแพงกำนันเป๊าะเลิกจับปลาหันมาเปิดบริษัทชลบุรีมหานคร เป็นเอเย่นเหล้า แบ่งเขตกับเสี่ยจิวจุมพลสุภาลังสี ซึ่งบางครั้งก็ข้ามเขตไปกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับก็เป็นธรรมดานะท่านผู้ฟังและขยายธุรกิจออกไปทำโรงแรมและรับเหมาก่อสร้างชื่อชั้นของกำนันเป๊าะจึงพังงาดขึ้นมาคู่กับเสี่ยจิวเจ้าพ่อตะวันออกขณะนั้น จากนั้นกำนันเป๊าะก็หันมาเล่นการเมืองท้องถิ่นนะครับลาออกจากกำนันตำบลแสนสุขมาสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางแสน พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีเจริญรุ่งเรืองพอกับเมืองเมืองพัทยาสร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิ จนนักการเมืองระดับชาติเข้ามาหาเพื่อขอให้ช่วยสนับสนุนพรรคชาติไทยจนถึงปัจจุบัน ความผูกพันซึ่งเป็นผู้สนับสนุนสสพรรคชาติไทยโดยมีพรรคการเมืองใหญ่หลายพรรค มาขอให้ช่วยสนับสนุน แต่กำนันเป๊าะยังเหนียวแน่นอยู่กับพรรคชาติไทยจนกระทั่งบุตรชายคือนายสนธยาคุณปลื้มสสชลบุรี ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีในโควต้าของนายบรรหารศิลปอาชาและนายวิทยาคุณปลื้มสสชลบุรี นายอิทธิพลคุณปลื้มสสชลบุรีเป็นหัวหน้ากลุ่มสสภาคตะวันออกกว่าสิบคนเข้าสภา ว่ากันว่าด้วยเหตุที่กำนันเป๊าะเหนียวแน่นอยู่กับพรรคชาติไทย การเลือกตั้งครั้งหลังรัฐบาลทักษิณสองทำให้กำนันเป๊าะถูกไฟเขียวจากผู้มีอำนาจให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาตรวจสอบจนกระทั่งเป็นคดีตามมาอีกหลายคดี โดยมีบุตรชายคนโตคือนายสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬา นำทีมเข้าสมัครในนามพรรคไทยรักไทย ล่าสุดข่าวว่าหัวหน้าพรรคการเมืองที่กำนันเป๊าะให้การสนับสนุนได้มีการต่อรองเรื่องคดีเพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือแต่ได้รับการปฏิเสธ จึงทำให้เกิดการแตกหักระหว่างพรรคการเมืองที่เคยสนับสนุนรัฐบาลกลายมาเป็นฝ่ายค้านจริงเท็จอย่างไรท่านผู้ฟังก็ใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับ กำนันเป๊าะหรือสมชายคุณปลื้มได้พัฒนาบางแสนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนเพียงเวลาสิบปีผังเมืองถูกจัดระเบียบใหม่เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านว่า บุคคลสำคัญของท้องถิ่น หากถามคนชลบุรีจริงๆแล้วกำนันเป๊าะก็เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนนะครับ เพราะความใจกว้างช่วยเหลือผู้อื่นทุกชนชั้นทุกระดับตามความเดือดร้อนของแต่ละคน ส่วนตัวกำนันเป๊าะนั้นเลี้ยงลูกดีทุกคน เพราะแต่ละคนไม่ได้ใช้อิทธิพลหรือถือว่าพ่อเป็นคนดังแล้วสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน แต่ตรงกันข้ามนะครับลูกแต่ละคนไม่เคยทำให้พ่อแม่หนักใจในเรื่องความประพฤติ จะเห็นได้ว่าลูกคนดังทั้งหลายเมื่อรู้ว่าพ่อแม่เป็นคนกว้างขวาง มักจะสร้างชื่อเสียงในทางไม่ดีเสียเป็นส่วนมาก กำนันเป๊าะน่ะเป็นคนสนุกสนานล่าเริงคุยสนุกถ้าถูกใจคุยได้ทั้งวันโดยไม่ถือตัวและชอบเล่นกีฬาฟุตบอล เคยออกเทปเพลงมาแล้วนะครับกำนันเป๊าะและในอดีตก็เคยแสดงภาพยนตร์เป็นพระเอกในเรื่องมันมือเสือ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เหล้ายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเป็นที่ฮือฮาอีกด้วยพระเอกอาชีพหลบไปเลยนะครับว่าอย่างนั้น นี่คือชีวประวัติเกียรติภูมิของลูกผู้ชายชื่อกำนันเป๊าะบุคคลสำคัญของชาวเมืองชล ผู้พัฒนาบางแสนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ย้อนกลับมาถึงคำพูดของกำนันประยูรสิทธิโชติหลังจากที่นายประยุทธ์หรือยุทธเป๋น้องชายซึ่งถูกอุ้มหายตัวไปพร้อมกับเสือเนียน ขณะเข้าไปเที่ยวอาบอบนวดแกเล็กซี่ที่บางแสนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คำพูดของกำนันประยูรที่ว่า สักวันหนึ่งจะมีคนดังเมืองชลตาย จะพูดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับคำพูดประโยคนี้ของประธานสภาอบต.เสม็ด เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงการนักเลงเมืองชลเพราะยุทธเป๋หรือประยุทธ์สิทธิโชติ น้องชายของกำนันยูนกับเสือเนียนหรือนายปัญญาชัยเวงนักเลงดังซุ้มอ่างศิลาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอิทธิพลกว้างขวางในท้องถิ่น พรรคพวกของยุทธเป๋เชื่อว่าเป็นฝีมือของพันตำรวจโทชัยยันวิชัยดิษฐ์คนสนิทของเจ้าพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ดูแลองค์กรค้าตลาดมืดในทะเลยุทธเป๋ถูกกล่าวหาว่าอมเงินหรือยักยอกเงินกงสีขององค์กรใหญ่ในการขนเหล้าบุหรี่เถื่อน จึงต้องถูกอุ้มตัวหายไปอย่างไร้ร่องรอยตามกฎของมาเฟีย ครั้นแล้วฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงกลางเมืองชลบุรีสร้างความตกตะลึงให้กับวงการนักเลงภาคตะวันออกกล่าวคือคนของกำนันเป๊าะถูกยิงตายติดต่อกันสองคนล้วนแต่เป็นคนใกล้ชิด โดยคนแรกคือพันตำรวจโทชัยยันวิชัยดิษฐ์รองผู้กำกับอำนวยการภาคสอง และคนที่สองถัดมาอีกเดือนเดียวใกล้ๆติดๆกันก็ถูกยิงตายอีกคือกำนันวิชิต หรือวิชิตวงแสงทองอายุ สี่สิบห้า ปี กำนันตำบลมาบโป่งคดีของกำนันวิชิตถูกสังหารเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากพันตำรวจโทชัยยันถูกยิงตายได้เดือนเศษ ซึ่งกำนันวิชิตเป็นคนดังในยุทธจักรถูกยิงตายขณะไปเรียนปริญญาตรีต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งตั้งอยู่ในโรงเรียนชลบุรีสุขบดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ขณะเลิกเรียนเดินมาขึ้นรถโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ทะเบียนกไก่ต่อเต่าสี่เจ็ดแปดเก้าชลบุรี เพื่อกลับบ้านพักมือปืนสองคนนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา สวมหมวกไหมพรมสีดำ คนซ้อนท้ายสวมหมวกแก๊ปปิดหน้าผากและสวมแว่นสายตา กระสุนปืนขนาดเก้ามมระเบิดใส่กำนันวิชิตสามนัดซ้อนจนทรุดฮวบแล้วก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลย ก่อนจะวนกลับมาอีกระเบิดใส่ซ้ำอีกสามนัด จนแน่ใจว่าเหยื่อตายท่ามกลางสายตาของนักศึกษาจำนวนมาก ขณะเลิกเรียนกำนันเดินมาขึ้นรถโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ทะเบียนกไก่ต่อเต่าสี่เจ็ดแปดเก้าชลบุรีเพื่อกลับบ้านพัก มือปืนสองคนนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาสวมหมวกไหมพรมสีดำ ส่วนคนซ้อนท้ายนะสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้านะครับแล้วก็สวมแว่นสายตาดำกระสุนปืนเก้ามมระเบิดใส่กำนันวิชิตสามนัดซ้อนจนทรุดฮวบ แล้วทั้งคู่ก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์เลยไปก่อนก่อนจะวนกลับมาระเบิดใส่ซ้ำอีกสามนัดจนแน่ใจนะครับว่าเหยื่อตายคาที่ท่ามกลางสายตาของนักศึกษาจำนวนมาก อันเป็นพฤติกรรมของมือปืนรับจ้าง ที่เหี้ยมโหดและเป็นมืออาชีพคือเป้านิ่งแน่ชัดไม่ผิดตัว ในเบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นชู้สาวการเมืองธุรกิจรับเหมาถมที่ทั้งภายในอำเภอพานทองและใกล้เคียงแต่ไม่เกี่ยวกับคดีอื่นๆเมื่อพลตำรวจเอกอำนวยเพชรศิริ รองอธิบดีกรมตำรวจคุมพื้นที่ภาคสองได้นำทีมสอบสวนสืบสวนก็จึงตัดประเด็นต่างๆออกไปเหลือเพียงความแค้นส่วนตัวซึ่งกำนันวิชิตวงแสงทอง กำนันตำบลมาบโป่งนั้นมีคู่อริความแค้นเก่าก็คือเจ้าพ่อพานทองซึ่งเคยเป็นลูกน้องเก่าของเสี่ยจิว และตำรวจจับมือปืนได้ซัดทอดถึงผู้บงการ แต่สำหรับเจ้าพ่อใหญ่แห่งภาคตะวันออกแล้วก็เริ่มร้อนจนนั่งไม่ติดเลยทีเดียว